ห่างกันประมาณหนึ่งวา อันนี้เราจะเน้น น้องผู้ชายไปไหน อันนี้เราจะเน้นทำความรู้สึกที่เท้า เท้าเราแตะพื้น ทุกย่างก้าวเราต้องเหยียบอย่างเหยียบลงอย่างมีสติ เดินเลย ในขณะที่เดิน ดูมืออาจารย์ก่อน เราจะถูนิ้วหรือเกานิ้วเกามือตัวเองอย่างนี้ไปด้วย เพื่อที่จะให้ความรู้สึกเนี่ย มันจะอยู่ที่มือด้วย ที่เท้าเราเหยียบด้วย คือได้ทั้งสองจุด คือรู้สึก มีสติทั้งที่เท้าและที่มือ เพื่อ เพื่อให้ความรู้สึกเพื่อให้สติอยู่ในร่างกายของเรา เอาเดินไปเลย ไม่ต้องรีบ
เท้านี่ก็คือให้รู้ว่าเท้า
เหยียบ ให้รู้สึกที่เท้า ถุงเท้าไม่ได้เอามาใช่ไหม เดินไปก่อนแค่สาธิตดูหนึ่งรอบ ไม่ได้ค่ะ เดินข้างบนเลย ค่อยๆเหยียบ อ่า ทุกก้าวที่เหยียบลงไปสติจะต้องอยู่ตรงนั้น เท้าที่เหยียบลงไปสติต้องอยู่ตรงเท้า ความรู้สึกจะต้องอยู่ที่เท้า แล้วความรู้สึกจะอยู่ที่มือด้วย ที่เท้าด้วย เราไม่ต้องเดินย่องๆ เวลาเราไปนรกมันสาหัสสากันกว่านี้ไปพันเท่า แค่เดินแค่รอบเดียวต้องเดินได้
น้องก็อาบน้ำอยู่อาจารย์
เท้าที่แตะลงไปที่พื้น จะต้องมีความรู้สึก ถ้าใครไม่มีความรู้สึกแสดงว่าตายไปแล้ว มือ มือก็จะขูด จะรู้สึกที่มือด้วย มีใครเหยียบพื้นแล้วไม่รู้สึกบ้าง ทุกคนต้องรู้สึกได้ เท้าที่แตะกับพื้นจะต้องรู้สึกเป็น มือ ความรู้สึกจะอยู่ที่มือด้วย เราจะขูดมือไปด้วย ให้สติให้ความรู้สึกเรามันวนอยู่ในร่างกายตลอด อย่าให้มันออกไปข้างนอก อย่าหลง อย่าลืม อย่าหลงไปคิด อย่าลืมรู้สึกตัว ทุกย่างก้าวเราต้องมีสติ เราจะสัมผัสที่มือไปด้วย จะขูดมือ จะขูดนิ้ว จะขูดอะไร วิธีขูดมือก็คือขูดตรงนี้ ขูดอุ้งมือหรือ ขูดที่นิ้วมือ สามารถเปลี่ยนนิ้วได้ สำหรับคนที่อยู่ทางบ้านแล้วไม่เข้าใจ ถูมือไปด้วยก็ได้ ในขณะที่เดินขูดมือไปด้วยขูดนิ้วไปด้วย ทุกการเหยียบย่างของเราไม่ว่าจะเป็น ก้าวเท้าซ้ายเท้าขวา เราจะต้องมีสติมีความรู้สึกตัว ให้ความรู้สึกตัวมันวนอยู่ในร่างกายของเราตลอดเวลา อย่าไหลไปกับความคิด อย่าลืมรู้สึกตัว สติเราจะต้องอยู่ที่ร่างกายเราตลอดเวลาถ้าเราอยากพ้นทุกข์จริงๆ เราต้องฝึกทวนกระแส ทวนกระแสของกิเลส ที่เราเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเพราะเรา ไหลไปกับความคิดตลอดเวลา โดยไม่รู้ว่าการไหลไปของความคิดนั้นคือไหลไปในภพชาติ ไหลไปในวัฏฏะสงสาร การที่จะทวนกระแสของกิเลสได้คือให้รู้สึกที่ร่างกาย รู้สึกตัวในขณะที่เท้าแตะพื้นต้องรู้สึก มือที่ขูดอยู่ถูอยู่ต้องรู้สึก มีใครรู้สึกไม่ได้บ้าง เท้าตัวเองเหยียบพื้นเหยียบก้อนหิน ถ้าใครเจ็บไม่ได้แสดงว่ารู้สึกไม่ได้ ถ้าใครเจ็บได้แสดงว่ารู้สึกได้รู้สึกเป็น เวลาเราไปนรกมันสาหัสสากรรจ์กว่านี้เป็นพันเท่าแค่นี้เราต้องทำกันได้ เดินอีกคนละหนึ่งรอบเดี๋ยวเราจะไปฝึกขั้นต่อไป ทุกย่างก้าวเราที่เราเหยียบลงไปที่พื้น คงไม่มีใครรู้สึกไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ลอยตัวอยู่ มันกระทบปุ๊บเราจะรู้สึกทันที มือเราสัมผัสขูดมืออยู่ นวดนิ้วนวดมือคลึงมือ ไปด้วย รู้สึกที่มือไปด้วยรู้สึกที่เท้าไปด้วย ให้สติเราอยู่ในร่างกายคือไม่ให้มันออกไปข้างนอก เราจะต้องมีสติอยู่ที่กายใช้กายเป็นฐาน ใช้กายเป็นฐานในการฝึกกายมนุษย์เท่านั้น ที่จะฝึกให้ออกจากวัฏฏะได้ พระพุทธเจ้าท่านก็ใช้กายมนุษย์ในการตรัสรู้ กายมนุษย์ประเสริฐที่สุด กายมนุษย์เป็นจุดก่อ ก่อทุกอย่าง กายมนุษย์ภพของมนุษย์เท่านั้นที่ทำให้เรา ไปยังภพภูมิต่อไป ถ้าเรามีสติ ภพภูมิที่เราจะไปก็คือมนุษย์ เทวดาพรหม หรือมากกว่านั้นก็คือ บรรลุธรรม กลายเป็นธรรมชาติธรรมะคือธรรมชาติ แต่ถ้าเราใช้กายมนุษย์ในการสร้าง เอาแต่สิ่งถูกใจสิ่งไม่ถูกใจไม่เอาเอาแต่กิเลสของตัวเอง ทำให้ถูกใจของตัวเอง กายมนุษย์นี่แหละสร้างภพภูมิให้เราไปในที่ไม่ดี ไปในภพภูมิที่ต่ำเพราะฉะนั้นกายมนุษย์สำคัญที่สุด มันสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนภพภูมิได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้กายมนุษย์แล้ว สร้างเหตุให้มันดีที่สุด เพราะเราได้กายประเสริฐแล้ว ไม่ต้องอยากไปเป็นเทวดาเพราะเทวดาก็กลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม เทวดาอยากมากคืออยากมาเป็นมนุษย์ อ้าว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไป ฝึกวิธีอื่นเดี๋ยวไปนู่นเลยศาลา ทุกคนรู้สึกตัวเป็นแล้วใช่ไหมรู้สึกเท้าเป็นแล้วใช่ไหม ใครยังรู้สึกที่เท้าไม่เป็นอีกจะให้ฝึกต่อ มีไหมมีใครรู้สึกที่เท้าไม่เป็นอีก ถ้าใครยังรู้สึกที่เท้าไม่เป็นต้องฝึกต่อเพื่อให้รู้สึกที่เท้าให้เป็น ที่เราเหยียบเนี่ยเรารู้สึกได้ไหม
รู้สึก
เราต้องรู้สึกได้ที่เราเหยียบอะไม่ต้องกลัวเจ็บ เพราะเราต้องฝึกทวนกระแสของกิเลสกิเลสเรามันไม่ชอบอะไรที่เจ็บๆมันไม่ชอบมันชอบอะไรที่สบายๆ ถูกกิเลส นี่คือการฝึกสติปัฏฐานสี่ฝึกทวนกระแสของกิเลส เดี๋ยวอันนี้อาจารย์จะสาธิตการ การใช้ลูกประคำ การใช้ลูกประคำเนี่ย ลูกประคำเนี่ย เราส่วนมากนะเราอะ ปฏิบัติธรรมกันเราไม่จำเป็นต้องไปไปไปในวัด เพราะฉะนั้นเรามีภาระหน้าที่เราไม่สามารถที่จะ ทิ้งครอบครัวเราอยากบรรลุธรรมแต่ครอบครัวเราก็มีภาระที่ต้องดูแลเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีเวลาที่จะไป อยู่วัดปฏิบัติ เนี่ยคนที่ดูใน YouTube เนี่ย ก็ได้โอกาสตรงนี้แหละเพราะคนอยากจะพ้นทุกข์ก็มีเยอะ ไอ้ทุกข์แรกๆเนี่ยที่ทุกข์สาหัสเนี่ยคือไม่มีเงิน พอไม่มีเงินปุ๊บ อยากจะพ้นทุกข์ พออยากจะพ้นทุกข์ปุ๊บ จะให้ไปปฏิบัติธรรมที่วัด ก็ทำทุกวันยังไม่พอจะกินอะ แล้วจะต้องทิ้งภาระหน้าที่ ไปปฏิบัติธรรมที่วัด เพื่ออยากจะบรรลุธรรม แล้ว ยิ่งไม่ทำงานก็ยิ่งทุกข์เพราะเงินไม่พอใช้จ่ายเพราะอาจารย์เจอมาแล้ว อยากจะพ้นทุกข์มาก แต่ต้องดูแลลูก ถ้าไม่ทำงานแค่ครึ่งเดือนนี่ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องเลย เพราะฉะนั้นรู้สึกว่า เราทุกข์แต่เราอยากออกจากทุกข์แล้วเราทำยังไงถึงจะสามารถที่จะ พ้นทุกข์ได้ปฏิบัติธรรมยังไงให้เรา ออกจากทุกข์ได้ถ้าไม่ทำงานนี่อยู่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็ฝึกมาแบบดูใน YouTube แล้วฝึกไป วิธีที่อาจารย์จะสอนเนี่ยคือเหมาะสำหรับฆราวาสถ้าพระหรือนักบวชเนี่ยยิ่งดีเพราะว่าเขาจะมีเวลาที่จะ ปฏิบัติอย่างจริงจังแต่ฆราวาสเราเนี่ย คนบางคนเนี่ยนะ ฝึก ฝึกมาฝึกกับอาจารย์เนี่ยเข้าคอร์สเจ็ดวันปุ๊บ เขาจับหลักได้รู้สึกตัวเป็นพอรู้สึกตัวเป็นปุ๊บไม่ว่าเราจะหยิบจับอะไรเราจะรู้สึกตัวไปหมดมันก็คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันเรานี่แหละเพียงแต่เรายังจับทักษะไม่ได้ยังไม่เข้าใจมันเฉยๆมาฝึกขั้นแรก ขั้นแรกสำหรับคนที่ไม่มีไม่มีอุปกรณ์ช่วยในการฝึกนะ สามารถ ใช้มือของตัวเองนี่แหละ สร้างสติให้กับตัวเองด้วยการเกามือ เกามือแบบนี้ เราอยู่ในบ้านเรานี่คือการฝึกสตินี่คือการปฏิบัติธรรมแล้ว ปฏิบัติธรรมไม่ได้มีรูปแบบ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้สึกตัวเป็น เรารู้สึกตัวเป็นนี่คือการปฏิบัติธรรม จะเรียกว่าเกามือขูดมือฝึกสติ เกาอย่างนี้ก็ได้อ่า สำหรับคนที่อยู่ทางบ้านเนาะดูก็ฝึกตามได้เลย อย่าบอกนะว่า ไม่มีมือฝึกเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีมือเพราะฉะนั้นฝึกได้เลย เกามือตัวเองถูมือตัวเอง อ่านี่คือการฝึกสติในชีวิตประจำวันในบ้านในเรือนเรา ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยแต่มือเราต้องมี หรือว่านวดนิ้วตัวเอง คลึงนิ้วตัวเอง เปลี่ยนนิ้วได้ นวดนิ้วคลึงนิ้วเปลี่ยนนิ้ว ทำอะไรก็ได้ที่ให้เรารู้สึก ที่ให้เรารู้สึกทำอะไรได้หมดคือขอให้มันกระทบ ไม่งั้นก็คืออ้าวลองหยวมเข่าตัวเอง บีบแรงๆใครรู้สึกไม่ได้มั่ง ถ้ารู้สึกไม่ได้แสดงว่าไม่มีชีวิตละ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรู้สึกได้อ่ะอันนี้คือขั้นตอนการที่เรา ใช้ร่างกายเราโดยไม่มีอุปกรณ์ แต่เราเนี่ยด้วยความเคยชินที่เรามีร่างกายมาตั้งแต่เกิด เราจึงไม่เห็นประโยชน์ของมัน เรา จะใช้วิธี เพิ่มอุปกรณ์ในการฝึกสติ วิธีของอาจารย์เนี่ยก็คือมีหลายรูปแบบตั้งแต่เดินเหยียบหินอ่าแล้ววิธีนี้คือการใช้ลูกประคำ ใช้ลูกประคำ ลูกประคำเนี่ยสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วไม่มีลูกประคำ ก็สามารถสั่งออนไลน์ได้แบบร้อยแปดเม็ดแต่สำหรับคนที่มาเข้าคอร์สเนี่ยอาจารย์ก็จะแจกให้ฟรีเอากลับบ้านได้เลย วิธีฝึก อยู่ในบ้านเรานะ เราจะนั่งรูดนั่งเก้าอี้ของอาจารย์หรืออะไรก็ได้นั่งรูดไปอย่างนี้นี่คือรู้สึกที่มือเนี่ยที่มันรูดรูดไปเนี่ยรู้สึกที่มือ มือจับข้างนี้ก็รู้สึก ข้างนี้รูดไปนี่ก็รู้สึก อันนี้หนึ่งท่า หรือว่าข้างนี้มันเมื่อยก็กลับมาข้างนี้ อ่ะนี่ อ่าให้สังเกต ถ้าใครจำไม่ได้เดี๋ยวไปดูต่อใน YouTube หรือว่านี่
อืม
อ่า มีใครรู้สึกไม่เป็นบ้าง เดี๋ยวอาจารย์จะแจกรูปประคำ ไม่รู้ว่ามันครบคนหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีมันเหลือแค่นี้
อืม
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปหาซื้อที่อุบลมีไหมคะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
หกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไม่พอ ไม่พอ
ขาดอีกเส้นหนึ่ง
ขาดเส้นหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นให้อาจารย์ธนินไปละ สี่เส้น
ก็ได้
อืม เดี๋ยวเอาเฉพาะคนมาพักค้างก่อนละกันอ่าเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
คนมาสายเอาไว้ก่อน
<laughs> เออมาพักค้าง ผู้ชายชอบสีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราไปหาซื้อในอุบลน่าจะมีนะ
ได้
อ๋ออ๋อค่ะอ๋อ
มาพักค้าง
เออ
เหมือนกันเพราะว่า
ขาว
ชอบไหนอ่า
โอ้ยเลยเอาให้ขาวซะหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเราใช้ฝึก
ค่ะ
เดี๋ยวเราเราไปสั่งซื้อเอาออนไลน์สวยๆก็ได้อ่าถ้าเรา
ค่ะ
นี่ เอาทำเหมือนอาจารย์ก่อน อ่ะ คนที่มาใหม่ ดึง
ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ได้หมด
เดี๋ยวสลับได้
ค่ะ
เวลาดึงลูดลงอย่างนี้
อ่า
เห็นไหมว่าเรารู้สึกที่มือที่มือเราจับอะ
อ่า
มือเราจับเนี่ยรู้สึกมีใครไม่รู้สึกบ้างจับเนี่ย
อ่า
อ่ะแล้วลูดรู้สึกที่หลังเห็นไหมมันจะไหลๆเนี่ยเรียกว่าการฝึกสติ
ค่ะ อ่า
พยายามดึงสติไว้ที่ร่างกายอ่ะเนี่ย ก็คือท่าที่หนึ่งเพราะถ้าอาจารย์ทำให้ทำตามเลย แล้วก็ ถ้ามันเมื่อยเปลี่ยนข้าง
ค่ะ
เปลี่ยนข้าง รู้สึกมือสัมผัสที่หลังลูดไปให้รู้สึก ลูดไปให้รู้สึกอ่าอันนี้แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกตะกี้คือ อย่างนี้ก็ได้นะอ่า ของที่เอว ที่เอว ดึง ดึงอย่างนี้ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมรู้สึกที่เอวอ่าเนี่ย มีใครไม่รู้สึกบ้าง <laughs> รู้สึกได้ไหม อาจารย์ไม่ดุนะแค่โหดเฉยๆอ่า รู้สึกนี่ รู้สึกอ่าเปลี่ยนอิริยาบถเอาขึ้นมาตรงนี้ หมุน นี่ เอานิ้วโป้งสอดเข้าไปสองข้างขยับ <laughs> ก็หนูได้เส้นเส้นที่แบบไอ้นี่แล้วไง <laughs> อ่าอ่าเนี่ยมีใครรู้สึกไม่ได้มั่ง อ่าเนี่ยเนี่ยวิธีการดึงสติมาไว้ที่กาย ดึงสติมาไว้ที่กาย เปลี่ยนอิริยาบถได้ เปลี่ยนอิริยาบถได้ อ่าเปลี่ยน เนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้มันหมุนให้มันพันอยู่ที่ร่างกายเราอ่ะ อ่าเปลี่ยนอิริยาบถได้คล้องคอแล้วก็ทำอย่างนี้ก็ได้ อืม คือทำยังไงก็ได้ให้เราเปลี่ยนอิริยาบถของเราเองได้ใครจะพลิกแพลงไงได้แต่ขอให้มันรู้สึกที่ร่างกายตลอดเวลา อ่า แล้วก็ คล้องที่แขนนี่ก็ได้ดึงอย่างนี้ก็ได้ อ่า มาที่แขนนี่ก็ได้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงไหนก็ได้ที่เรารู้สึก เนี่ยคือการฝึกสตินี่เราเอาวางที่ เราเอาวางนี่เลยก็ได้อะสมมติว่าเรานั่งเก้าอี้นะ เนี่ย พี่ <laughs> พี่หญิงทำเป็นไหม อ่าไม่เป็นไร แขนยาวมันอาจจะไม่รู้สึกแต่เราถกแขนเสื้อสั้นเนี่ยอืม อ่าทุกคนจะต้องเป็นนะมันง่ายๆเองเนี่ยคือจับมือทำแล้วนะเนี่ย เออเนี่ย อาจารย์สอนหลายวิธีแล้วเนาะการใช้ลูกประคำ พอเข้าใจไหมกลางคืนกลางคืนถ้าเรานอนเราก็ทำอย่างนี้ได้นะถ้าเราอยู่คนเดียวนะ ถ้าเราอยู่หลายคนมันอาจจะหนวกหูแฟนเราหรือลูกเราอ่ะ
นี้ได้ไหม
ได้หมดขอให้มันรู้สึก ทำยังไงก็ได้หมด
กลัวน้องเป็น
เอาใส่แขนนี่ก็ได้เนี่ยเนี่ย
หนวกหูนะแล้วก็ทำ
อ่า เราใส่แขนนี่ก็ได้เวลาเรา มันพกติดตัวได้นะลูกประคำเนี่ยเอาขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ได้หมด อ่านี่คือการใช้ลูกประคำ ถู นี่คือการใช้ ใช้อุปกรณ์ ในการช่วยฝึกสติ ลูกประคำนี่มันไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์นะ ใครอย่าไปคิดว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นของธรรมดานี่แหละ มันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนหรอก
อืม
มันไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์หรอกในโลกใบนี้ อย่าไปเชื่องมงายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สติเรานี่แหละสำคัญที่สุด อ่านี่คือสาธิตการใช้ลูกประคำ มันยังวิ่งอยู่ใช่ไหมเลขอ่ะนึกว่ามันดับไปแล้ว ถ้าถ้าไอ ข้อมูลมันเต็มมันจะตัดทันที อ่าต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้เชือก สำหรับคน เดี๋ยวต้องแจกก่อน
เชือกต้องเป็นเชือกอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าเป็นเชือกแบบเป็นเป็นป่านมันอาจจะไม่ไม่ไม่มีรู้สึกเท่าไหร่
ใช่เชือก อ่า
มันจะนิ่ม
ใช่เชือกแบบนี้มันจะสาก
อืม ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างอืม
เชือกนี้น่าจะพอแจก ผู้ชายเอาเส้นใหญ่ไป ผู้ชายเอาเส้นใหญ่ไป เส้นเขียว ลื้อออกมาเลย
เลือกมาเลย อะไรนะ
ลื้อออกมาเลย
รู้รู้สึกแล้วค่ะ อืมอืมใช่
อ่า
อืม
ครบไหมนี่อ่าครบอยู่ เอออันนี้เส้น อ่า อ่า
ค่ะ
ที่การใช้เชือก เราเป็นผู้หญิงแต่เราอยู่บ้านเราเราต้องปฏิบัติธรรมได้ ไม่ต้องรอไปไหนทั้งนั้น ที่การใช้เชือกนะ สมมุติว่าเรามีอ้าวแกะออกมา อ่า แกะออกมานะ ทบกัน ทบกันเป็นไหม มีใครทบกันไม่เป็นไหม อ่า ทบกัน ทบเป็นสองทบ
อ่า ให้มันไปอยู่ในวงกลม
อ่า เหมือนลูกประคำเลย
อ๋อ
<laughs> เออ อ่าคล้องเลย อ่า ดึงเหมือนลูกประคำนี่แหละ
ต้องให้มันสุดนะคะเพราะมันจะได้รู้สึกที่หลังด้วยใช่ไหมคะเพราะไม่งั้นถ้า
ใช่ ใช่เราแค่เราแค่ดึงให้มันตึงเห็นไหม
ให้มันตึงค่ะ
เนี่ย แล้วก็ เนี่ย เนี่ย
อ่า
อ่า เนี่ย ก็มันก็ถูที่หลังเลยแหละ แต่มันสามารถใช้ในบ้าน ถ้าเราพกออกไป ตลาดเป็นไง เขาจะว่ามึงจะไปผูกคอตายเหรอ เขาจะว่างั้น <laughs> แต่ลูกประคำอ่ะ ลูกประคำเนี่ย คนใส่ชุดขาวพกนะ ไม่ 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 ไม่แปลก เพราะเขารู้อยู่ว่ามันต้องใช้ในการบริกรรม แต่ว่า เชือกเนี่ยมันทนกว่า อ่า อันเนี้ยเราก็จะถูไปเห็นไหม มันก็รู้สึกได้เห็นไหม อ่า กลับข้างได้ด้วยเชือกอ่ะ เหมือนลูกประคำทุกอย่าง แต่มันจะมีความพิเศษกว่าลูกประคำ แต่ลูกประคำก็มีความพิเศษตรงที่พกพาได้ เนี่ยเห็นไหม กลับข้างได้ อ่า พอได้ไหม อ่า
ข้างหลังเราควรจะต้องตึงใช่ไหมคะเพราะจะได้รู้สึกที่หลัง
เนี่ย ได้หมด ได้หมด
อ๋อ
อ่า แล้วก็ สำหรับคนที่ บ้านทุกคนต้องต้องมีเก้าอี้นั่งเหมือนอาจารย์ที่อาจารย์เอาเก้าอี้ตัวนี้มาก็คือจะสาธิตให้ดูว่า ทุกบ้านต้องมีเก้าอี้แบบนี้ไว้สำหรับนั่งใช่ไหม เราสามารถมัดได้ แล้วแต่นะเก้าอี้มันไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าเราแค่มัด
อืม
มัดอย่างนี้ เนี่ยอ่า เนี่ย
อืม
เราเอาแค่ความรู้สึก บ้านใครมีเก้าอี้อย่างเงี้ยผูกได้เลยเนี่ยเราก็ฝึกสติแม้แต่คนแก่ที่ยังเคลื่อนไหวได้อยู่อายุเจ็ดสิบแปดสิบก็ฝึกได้ เราอย่าหายใจทิ้ง ไม่มีประโยชน์เอาเวลาเอาลมหายใจมาฝึกสติดีกว่า ฝึกอย่างเงี้ยสลับข้าง
แล้วให้เรารู้สึกที่มือใช่ไหม
ใช่รู้สึกที่มือ อันนี้คือหนึ่งท่า อ้าวท่าต่อไป อันนี้สมมติว่าถ้าเราอยู่บ้านเรานะเราก็ปลดตรงนี้ออก เนี่ยเราก็ลุกไปทำงานบ้านอะไรปกติพอว่างปุ๊บ เราก็มาคล้องเลยอย่างนี้ เนี่ย
อืม
แล้ว ตอนที่เรานั่งอยู่นั่งเก้าอี้ เราสามารถสอดไปใต้ขาเอาทุกคนสอดตามได้เลย อ่าแล้วเราก็ดึงอย่างนี้
คนละด้านอ๋อยาวๆนะคะเดียวทบเดียว
ทบเดียวทบเดียว ดึงอย่างนี้ถูดิเห็นไหม รู้สึกนี่คือการฝึกสติดึงสติให้มาอยู่ที่กาย ถ้าเราขยันทำทุกวันเราอยากข้ามวัฏฏะเราต้องทำ ถ้าอยากไหลไปกับวัฏฏะก็ไม่ต้องทำ
อันนี้เราก็จะ คิดเออเราก็จะรู้สึกที่
รู้สึกที่ที่มันถูนี่ไง
ตรงนี้ ค่ะ
อ่านั่นแหละรู้สึกที่มันถูแล้วก็มือเราจับอยู่เราก็รู้สึกได้
อืม
เห็นไหมว่าเรารู้สึกได้อ่าอันนี้ท่านึงละ อันนี้หนึ่งท่าละอ่าลองกันแล้วใช่ไหมอ่าเนี่ยเราฝึกสติเราได้ตั้งหลายแบบเพราะฉะนั้น การฝึกสติไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องยาก แล้ว มันจะมีอีกท่าหนึ่งที่ อันเนี้ย นอน นอนหรือนั่งก็ได้หรือตอนนี้ก็ได้อ่ะ กางออกมา ถอดเกิบ อ่าเนี่ยเท้าอย่าไป
อ๋อ
อ่า
อืม
ดึงชักขึ้นชักลง
อืม
เป็นไหม อ่าเอียงซ้ายเอียงขวานั่นแหละ
เหมือนทำกายภาพบำบัด เดี๋ยวต้องไม่คิดถึงเรื่องอื่นให้อยู่แต่กับ
อันนี้เรียกว่าฝึกสติ สติจะต้องอยู่ที่ความรู้สึกที่ถูอยู่ที่เท้า อ่า หรือว่าใคร มึนๆหน่อยใครหยาบๆหน่อยคล้องไว้ที่นิ้วนิ้วเท้าได้เลย คล้องไว้ที่นิ้วเท้านี่
อืม
มึนๆหยาบๆหน่อยอ่ะ
อยากเยอะเลย
คล้องไว้ที่เท้าแล้วดึง
อ๋อนี่เลย
ดึง
อ๋อ
ดึงให้มันไหลไปอย่างเงี้ย อ่า
อ๋อ
อืม ดึงอย่างงี้ เนี่ยสติจะต้องอยู่ที่นี่มันไม่ไปไหนหรอกมันเจ็บ มันเจ็บมันจะเฝ้าอยู่ตรงนี้แหละเพราะมันเจ็บเห็นไหม
อืม
ถ้าถ้านิ้วโป้เราเจ็บเราเปลี่ยนเป็นง่ามอื่นได้ถ้าง่ามนิ้วโป้เจ็บ
อืมข้างเดียวก็ยังได้ใช่ไหมคะข้างเดียวก็ได้ให้เรารู้สึกที่ขาเรา
ได้ ได้ อ่าให้เรารู้สึกอย่างเดียวให้มีความรู้สึกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นวิธีฝึกสติมีตั้งหลายแบบ แล้วสมมติว่าถ้าเรานอนอ่าเข้ามุ้งละแต่อยากฝึกสติให้จนหลับเพราะคนที่ได้ผลเร็วคือเขาฝึกจนหลับ เข้ามุ้งนอนหงาย นอนหงายใช่ไหม ชันเข่าอ่ะชันเข่าแล้วเอานี้คล้องไว้ที่ขา คล้องไว้ที่ขาอันนี้สมมติเรานอนหงายแล้วชันเข่านะ
ค่ะ ค่ะ ข้างเดียว
ดึงอ่ะ คล้องที่ขาแล้วก็ดึงอ่ะ
นี้เนี่ย
อืม อ่า
อ๋อ
เนี่ยดึงสตินี่คือการฝึกสติ อืม ฝึกสติ ฝึกยันหลับ
ให้เรารู้สึกอยู่กับตรงนี้
ใช่เออนี่เขาเข้าใจง่ายอ่าเข้าใจง่าย
ไม่ใช่ว่าทำไปอัตโนมัติ
เนี่ยเออเนี่ยได้ตั้งอิริยาบถหลายอิริยาบถมากหรือฝึกไปฝึกมาเริ่มง่วงละจะหลับละ ก็นี่ถ้าจะหลับนะ อืม ฝึกจนหลับ ถ้าเราไม่อยากไปนรกเราต้องฝึกจนหลับ นี่รูดแค่นี้เนี่ย จนกว่ามันจะหลับแล้วมือเราก็ล่วงแล้วเราก็หลับไปตื่นมาเฮ้ยมือถืออะไรวะอ๋อฝึกสติฝึกต่อ <laughs> นี่แหละเนี่ยคือการฝึกสติที่ถูกต้องคือเราจะต้องเอาทุก ทุกอิริยาบถเราต้องฝึกสติได้ อืม นี่แหละคือการฝึกสติ หรือว่า จะอย่างนี้ก็ได้เนี่ยหมุนไปเนี่ย วางวางเรานอนนอนหงายใช่ไหม วางอยู่นะแล้วก็ถูเนี่ยลูดไปน่ะลูดไปเหอะเป็นชั่วโมงกว่าจะหลับ เนี่ยลูดไป ถ้าเรานอนหงายอยู่ในที่นอนเรานะ ถ้าเราใช้ลูกประคำเดี๋ยวจะไปหนวกหูคนข้างๆแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวก็ใช้ได้ อืมเนี่ย เนี่ยเป็นวิธีที่ฝึกยากไหม ไม่ยากเนาะอ่า ได้ทักษะกันไปแล้วนะวิธีใช้เชือกให้ถูกต้องอาจารย์ให้ไปแล้วอาจารย์แจก แล้วก็บรรลุธรรมแล้วก็ อย่าลืมมาวัดบ้านเดือ <laughs> อ่า แล้วก็ต่อไปอาจารย์จะอธิบายเรื่อง เออ ในขณะที่เราฟังเราคุยกันอยู่เราสามารถฝึกสติไปด้วยได้นะ
ฝึกฝึกก่อนฝึกก่อนเตรียมเตรียมเก็บเชือกแล้ว
ม้วนเชือกแล้วก็ลูดต่อได้นะม้วนเชือกแล้วก็
คือคืออาจารย์ให้ฝึกไปเรื่อยๆ
ฝึกไปเรื่อยๆนี่นะฟังไปด้วยทำอย่างนี้ไปด้วยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ได้อืม ม้วนก่อนแล้วก็เนี่ยฝึกไปด้วยใครยังไม่มีลูกประคำเอานี้ไปด้วย ฝึกไปด้วย ไม่ม้วนอย่างนั้น
ยังไงคะ ยังอ๋อนี่ครับ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า อ่าเนี่ยอุปกรณ์ฝึกสติ ถ้าใช้ร่างกายฝึกมีร่างกายมาตั้งแต่เกิดแล้วไม่ค่อยเห็นประโยชน์ของร่างกายต้องใช้อุปกรณ์เสริม